กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ของเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย และเชิญชวนพี่น้องมาใคร่คุณพระวจนะด้วยกันกับหอมนะคะ ก่อนอื่นให้เราอธิษฐานข้าแด่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่สรรเสริญพระเจ้าและด้วยใจที่ชื่นชมยินดีเพราะได้ใกล้ชิดกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยลูก สามารถที่จะมีจิตใจจดจ่อที่ในพระวจนะของพระเจ้าและได้ยิน สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าทั้งหลายผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเช้าวันใหม่นี้ขอพระเจ้าทรงนำขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องคะ พี่น้องเคย หอมเชื่อว่านะพี่พี่น้องก็มีก็เคยคิดถึงอ่า คนหนึ่งคนใดบ้างใช่ไหมคะ ตอนที่คิดถึงอ่ะพี่น้องจะทำอะไร และ ใน พระคัมภีร์นะในหนึ่งในฟิลิปปีบทที่หนึ่ง ข้อที่อ่าสามถึงสี่ แล้วก็ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าทุกครั้งที่ระลึกถึงท่านทั้งหลายและทุกครั้งที่ข้าพเจ้าทูลขอเพื่อท่านทุกคนก็ทำการทูลขอด้วยความชื่นชมยินดี นะพี่น้องคะอาจารย์เปาโลนะ อ่าเป็นผู้เขียน อ่าจดหมาย ฟิลิปปีไปถึง อ่า พี่น้องของคริสตจักรฟิลิปปี แล้วอาจารย์เปาโลนะเริ่มต้นด้วยการที่อ่า แบ่งปัน ความชื่นชมยินดีของอาจารย์เปาโลกับพี่น้องในคริสตจักรฟิลิปปีว่า อาจารย์เปาโลนะ คิดถึงพวกเขาบ่อยๆและเมื่อคิดถึงอาจารย์เปาโลทำอะไรอาจารย์เปาโลจะอธิษฐานเผื่อเขา ทูลขอ พวกเขาด้วยใจชื่นชมยินดีนี่หมายความว่าพวกเขาได้ทำบางอย่างให้อาจารย์เปาโลรู้สึกภูมิใจใช่ไหมคะอ่าก็เลยเมื่อคิดถึงก็มีความชื่นชมยินดีเพราะว่าพี่น้องได้รับอ่าได้รับสิ่งดีๆแล้วจากพระเจ้า แล้วในขณะเดียวกันอาจารย์เปาโลก็บอกว่าก็ขอพระอ่าก็อ่าก็อ่าทูลขอเผื่อพวกเขาด้วยทูลขออะไรอ่ะ อ่าที่นี่ไม่ได้บอกนะแต่แน่นอนอาจารย์เปาโลเป็นผู้รับใช้พระเจ้า อาจารย์เปาโลจะ เข้าใจ จะรับรู้ว่า พี่น้องคริสตจักรฟิลิปปีนะมีความต้องการอะไร แล้วก็จะอธิษฐานเผื่อพวกเขา แล้วก็ใน จดหมาย ฟิลิปปีฟิลิปปีนะอาจารย์เปาโลก็เอ่ยถึงชื่อของอ่า หลายคนนะเป็นผู้ร่วมงานของอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ อธิษฐานเผื่อพวกเขาด้วยแต่พี่น้องคะพี่น้องกำลังเห็นภาพอะไร เห็นภาพที่สวยงามของ อ่าพี่ของการที่อยู่ในคริสตจักรเรามีพี่น้อง ที่อ่าที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ อ่าเรา ไม่เพียงแต่ที่จะ ระลึกถึง แต่เราในขณะเดียวกันเราสามารถเอาการคิดถึง ของเรานะไปสู่อีกก้าวหนึ่งก็คืออธิษฐานเผื่อเขา นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลอยาก บอกกับเราอาจารย์เปาโลบอกว่าการทำเช่นนี้นะ ในข้อที่ บทที่หนึ่งข้อที่แปดนะอาจารย์เปาโลบอกว่าการทำเช่นนี้นะก็เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานให้ข้าพเจ้าได้ว่าข้าพเจ้าคิดถึงท่านทุกคนเพียงไรตามพระทัยสงสารของพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลบอกว่าการคิดถึงพี่น้องอ่าของคริสตจักรฟิลิปปีนะไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจแต่ เป็นการทรงนำของพระของพระเยซูคริสต์เพราะว่า พระเยซูคริสต์ มีจิตใจที่จะรักคริสเตียนทุกคนแล้วอาจารย์เปาโลซึ่งเป็นผู้รับใช้พระเยซูคริสต์ ก็ต้องมีจิตใจดั่งพระคริสต์ใช่ไหมคะก็เลยอาจารย์เปาโลก็ มีความรักจิตใจแห่งความรักของพระคริสต์และแสดงออกนะโดยการที่อาจารย์คิดถึงพี่น้องแล้วก็อธิษฐานเผื่อพี่น้อง พี่น้องคะ หอมคิดว่าเราก็รู้แน่แล้ว หาก คำความหากเราบอกว่ารักคนหนึ่งคนใดมีแต่คำพูดเท่านั้น ไม่พอค่ะเราต้องรักด้วย การ ที่ลงมือทำด้วยใช่ไหมคะอ่านอกจากว่าเราบอกรักเรายังทำบางอย่างเพื่อที่จะแสดงถึงความรักของเราต่อเขา หอมอยากแนะนำสอง หอมหอมอยากเสนอนะสองแนวคิดในเมื่อเราใคร่ครวญพระวจนะอ่า สองอ่าสามข้อนี้ก็คือฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงสี่และข้อที่แปด สองแนวคิดนั้นคือแนวคิดที่หนึ่งให้เราอยู่ในฝ่ายที่เราคิดถึงคนอื่น ให้เราย้อนกลับไปดู ว่า เรา เมื่อเราคิดถึงคนหนึ่งคนใดเราได้นำเขาเข้าสู่ในการอธิษฐานของเราไหม มีครั้งหนึ่ง หอมกำลังที่จะนอนหลับอยู่แต่ไม่ทราบทำไม ก็รู้สึก มี มีคนนะปลุกเรา ปลุกเราตื่นขึ้น และไม่ตื่นขึ้นแล้วหอมบอกว่าทำอะไรอยู่อ่ะ เราต้องทำอะไรตื่นขึ้นทำไม และทันใดนั้น ก็มีชื่อของคนหนึ่งเข้ามาในความคิดของหอม หอมก็บอกว่าคนนี้มีเรื่องอะไรไหม หอมเพราะว่าหอมก็ดูเวลาตอนบ่าย อาจจะเขาทำงานอยู่ไม่สะดวกที่จะโทรไปที่เขาก็เลยหอมก็กดว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่โอเคเราสามารถทำก็อธิษฐานเผื่อเขาอาจจะพระเจ้าปลุกเราขึ้นเพื่อที่จะอธิษฐานเผื่อเขานะ ก็เลยแต่หอมอธิษฐานเผื่อเขาอะไรเรื่องอะไรอ่ะแต่หอมก็ บอกว่าพระเจ้าคะถ้าพระเจ้า บุก ลุกลุกขึ้นเพื่อที่จะให้อธิษฐานเผื่อเพื่อนคนนี้นะขอพระเจ้าทรงนำว่าจะอธิษฐานเผื่อเขาเรื่องอะไรบ้าง ในทันใดนั้นหอมก็คิดถึง คนนี้เพื่อนคนนี้นะคุณพ่อของเขาตอนนี้ป่วยหนักแต่ยังไม่เชื่อพระเจ้า หอมก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นก็อธิษฐานเพื่อคุณพ่อของเขาเซหอมก็อธิษฐานยิ่งอธิษฐานใจ ใจยิ่งยิ่งมียิ่งมีหอมก็มีคำอธิษฐานที่เอ่ยมานะอย่างที่หอมไม่เข้าใจทำไมอธิษฐานเผื่อเขาเช่นนี้ แล้วหอมได้อธิษฐานเผื่อคนเผื่อคุณพ่อของเพื่อนๆประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องคะ แล้วหลังจากนั้นหอมก็สังเกตว่าคำอธิษฐานของเรานะ กลายเป็นคำอธิษฐานที่สรรเสริญพระเจ้า หอมก็ร้องเสียงดังว่า อ่าพระเจ้าชัยชนะแล้วขอบคุณพระเจ้าแล้วก็หอมก็งงทำไมหอมต้อง อธิหอมเอ่ยคำอธิษฐานแบบนี้ ในขณะนั้นหอมก็เข้าใจแล้วนี่เป็นการทรงนำจากพระเจ้า แล้วอีกหนึ่งวันหอมได้ข่าวว่า เพื่อนๆนะส่งข้อความมาว่าคุณพ่อของเขารับบัพติศมาที่โรงพยาบาลอ่าตอนอ่าตอนบ่ายนี้บ่ายสาม แล้วก็เขาบอกว่าคุณพ่อได้รับเชื่อพระเยซูเมื่อวาน พี่น้องคะ หลังจากนั้นหอมก็โทรไปที่เขาถามว่า เป็นประมาณบ่ายสามเมื่อวานใช่ไหมคะก็บอกว่าใช่ค่ะ ทำไมเธอรู้อ่ะ แล้วก็หอมก็รู้ว่านี่เป็นการที่เมื่อหอมคิดถึงเขาเขารีบหอมก็รีบอธิษฐานเผื่อเขาหอมมีส่วนร่วม ร่วมพลังกับ คนที่กำลังประกาศกับผู้ป่วยคนนี้พี่น้องคะ ก็เลยอย่าพลาดโอกาสนะ ถ้าพระเจ้าให้เราคิดถึงคนหนึ่งคนใด อ่า เราก็รีบอธิษฐานเพื่อเขา ลองสงบจิตใจและถามพระเจ้าเราสามารถอธิษฐานเพื่อเขาได้ แต่อีกแนวคิดหนึ่งหอมนำเสนอกับพี่น้องก็คือเมื่อเรา ได้รับ เป็นเป็นฝ่ายที่ ถูกคนอื่นคิดถึง แล้ว เราจะตอบสนองอย่างไร ใน ตอนที่หอมเรียนที่ไต้หวันนะเรียนปริญญาโทที่ไต้หวัน ตอนที่จะก่อนจบนะก็จะมีการสอบปลายภาคใช่ไหมคะมีเรื่องเกิดขึ้นทำให้หอมเศร้าใจมากมากเศร้าใจจนที่ไม่มีสมาธิในการเรียน มีแต่อยากร้องไห้อย่างเดียวเกือบที่เข้าสู่ในภาวะซึมเศร้า ในตอนนั้น หลายๆวันหอมก็อธิษฐาน บอกกับพระเจ้าว่าหอมอธิหอมไม่มีกำลังแล้วขอพระเจ้าทรงช่วย แล้วผ่านหนึ่งอาทิตย์หอมสอบ เสร็จแล้วก็มีเพื่อนส่งข้อความมา เธอได้เธอมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอไหมเราคิดถึงเธอตลอดอาทิตย์เลย แล้วไม่สามารถที่จะหยุดนะแล้วก็ เราต้องต้องอธิษฐานเผื่อเธอเผื่อเธอจนวันนี้เรารู้สึกสงบจิตใจแล้วก็เลยก็โทรมาที่เธอ เธอโอเคไหม หอมน้ำตาไหลทันที หอมรู้สึกว่า ใจรู้สึกอบอุ่นมากแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆและขอบคุณพระเจ้าด้วย เพราะว่าตอนนั้นหอมไม่ทราบว่าจะอธิษฐานอย่างไรแล้วแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงส่งคนอธิษฐานเผื่อ หอมคอยอธิษฐานเผื่อตั้งตลอดอาทิตย์พี่น้องคะ การคิดถึง คนหนึ่งคนใดไม่ใช่เป็นสิ่งที่บังเอิญนะ อาจจะเป็นโอกาสที่พระเจ้ากำลังบอกเราว่าให้เราอธิษฐานเผื่อเขา พี่น้องคะ แม้ว่าเราคนที่เราคิดถึงเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนก็ตาม แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลัง ที่จะทำงานในจิตใจ ของคริสเตียนเพื่อที่จะให้คริสเตียนมีส่วนร่วมในการที่จะ อธิษฐานเพื่อเขา สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราอธิษฐานเพื่อเขา พี่น้องคะอย่าพลาดโอกาสเมื่อเราคิดถึงคนหนึ่งคนใดให้เราอธิษฐานเพื่อเขานะคะ แต่ก็ให้ขอให้พี่น้องของเรา รำลึกถึง ซึ่งกันและกันนะคะเพื่อที่เราจะอยู่ในคำอธิษฐานและ เราจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและก็เป็นมีพลังที่จะรับใช้พระเจ้าถ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่โมทนาพระคุณของพระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่ประทานพี่น้องให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายให้ข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ในความรักมีคนหนึ่งที่มีมีคนที่จะคิดถึงข้าพเจ้าทั้งหลายและข้าพเจ้าทั้งหลายก็คิดถึง คนอื่นๆด้วยพระเจ้าข้าเพื่อที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้อยู่ใน ความรักของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าขอพระเจ้า เราข้าพเจ้าทั้งหลายจะมีจิตใจดังพระคริสต์ที่จะแสดงความรักออกมา ให้กับคนอื่นด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายขอขอบคุณพระเจ้าในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ